หลังจากที่เราได้ออกมาจากอุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยและบ่อน้ำร้อนแม่จอกอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่แล้ว เป้าหมายต่อไปเราก็มุ่งหน้าไปยังอำเภอเด่นชัย เพื่อเสาะหาลานกางเต็นท์มาฝากเพื่อนๆ จนเราได้เจอกับลานกางเต็นท์แห่งหนึ่งที่น่าสนใจ อยู่บนเนินเขาและเห็นวิวอ่างน้ำด้วย จะเป็นที่ไหนนั้นก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่แล้วนะครับ กางเต็นท์ที่บ้านไร่เลควิวนะฮะ เห็นไหมข้างหลังผมอ่ะจะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำแม่จั๊วนะครับ เป็นไงครับวิวเห็นอ่างน้ำครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่างน้ำแม่จั๊วสวยนะเนี่ยถ้าเดินไปทางเต็นท์เนี่ยเห็นนะ โอ้กว้างสวยเลยแหละ สุดยอดเลย เห็นวิวอ่างน้ำแบบเต็มๆ แปดเค เลยนะครับ แบบเห็นแบบเต็มตาและจุใจมากเลย